เพิ่นถืกฝนแล้วเพิ่นงามงามเด้พุ่นน่ะ ดอกเข้าพรรษาพี่น้องเริ่มออกดอกแล้ว กำลังออกดอกถืกฝน อุ๊ย <laughs> ดอกเข้าพรรษา ยามมื้อแลงพี่น้องจั่งซี้ล่ะ มืดก็คือเวลาเก่าล่ะพี่น้องฝนตก ตอนแรกว่าสิไปไอ้นั่น อ่ะฝนห้ำทั้งพุ่นแฮงก็เลยโค้งรถตีรถกลับ <laughs> ค่ำมาแลงมาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นะ ว่าสิไปย่างตลาดเห็นฝนตกฝนรินบ่ลงเลยพี่น้อง <laughs> ตีรถกลับเฉยพู้นแหล้วเนาะ นี่แหละ ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดย์ <laughs> ยังย้อยอยู่เดะแต่ก็ธรรมดาเนาะหน้าฝนพู้นน่ะ ฝนก็ตกรินเด้พี่น้องพู้นน่ะมืดอื้อคือ <laughs> เบิ่งดูพี่น้องลำไย โลยี่สิบ นะ ถ้าแม่นได้ดูแลคักๆนี่หน่วยใหญ่คักเด้นี่เนาะ อันนี้ปลูกบ้านๆเฮาแม่นบ่
อ่า ก็ดูแลอยู่ค่ะ
ดูแลอยู่แต่ว่าไอ้แบบว่าเขาเอิ้นว่า
มันดกมากค่ะ
มันดกคักอะนะ
ใช่ค่ะแล้วมันแบบ
อืม มะพร้าวก็หน่วยใหญ่ๆยี่สิบคือกันเอาหน่วยหนึ่ง <laughs> เนี่ยมักสวนเลานี่แหมมื้อใดสิได้มาถ่ายอยู่เดะได้แล้ว อันนี้จะไปเฮ็ดหยังว่าจะเอาไปเฮ็ดหวานจักสิได้เฮ็ดหวานหรือสิปอกกินซื่อๆเดะ <laughs> มะพร้าวนะกับลำไยช่วงนี้ผลไม้ตามฤดูกาลนี่ เยอะแยะเลย งามๆเนาะโลยี่สิบบาท เห็นวางขายนำทางนี่หลายอยู่ อยู่สวนเราอยู่นี่หน้าถนน ออกมายามใดเห็นแบบบ่บ่พอจักเที่ยแม่นบ่เขามารับแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืมข้างในสังเกตเบิ่งเห็นมีสระบัวหลวงมันว่าเฮ็ดในของ
อ่าใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้แฟนบ่ค่อยได้มีเวลาได้มาตัดหญ้ามันก็เลยทรงบ่งามปานใด
อืม อืมบ่มันก็ธรรมดาล่ะหน้าฝน
ค่ะ
นะ มักหน้าสวนเลาแม่เบิ่งบักพร้าวโอ้ ไม่มีอะไรคลิปวิดีโอวันนี้ <laughs> เลยลำไยมากินพี่น้องเอ๋ยกับมะพร้าวนะคะ บรรยากาศมืดเลยพี่น้อง สดๆจากต้นอ่ะ อืม หวาน อืม อือหือ หวานดีพี่น้อง หวานกรอบนะ ราคาโลยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ฤดูลำไยกำลังออกหลายอยู่นี่ นี่เก็บสดๆนะวันนี้เลยเนี่ยพี่น้อง นะคะ อันนี้ก็บักพร้าวก็ตัดวันนี้นะเก็บ อาจจะไม่อย่างกับอาจจะทำหวานหรืออาจจะ ปอกกินน้ำหรือกินเนื้อนะ มันบ่อึดแต่แนวที่สิกินหรอกเนาะพี่น้องหิวมา <laughs> นั่นแหละค่ะขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามารับชมจ้าบ๊ายบายจ้า